น่ารักปะ <laughs> เหมือนไหมเหมือนขวัญไหม <coughs> ขอบคุณค่ะพี่จอย ใครที่ซื้อกลุ่มปิดไม่เป็นนะคะ นี่เลย ทักหาพี่อ้อมได้เลย เดี๋ยวพี่อ้อม พี่อ้อมสอนให้เนาะ <coughs> ทักแชทต่อๆหาพี่อ้อมได้เลยนะ ขวัญปักหมุดไว้ให้นะคะ เนี่ย คนชื่ออ้อมที่สวยๆอ่ะ คนนี้แหละ คนนี้แหละเก่งทุกอย่าง <coughs> สวัสดีคุณพี่นิสาล่วงทองค่ะ <laughs> โอเคเลยค่ะ ยาย่า พี่ยาย่า เข้าครบทุกกลุ่มแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ พี่จุ๋มจิ๋ม ขอบคุณค่ะพี่โน้ต สวัสดีแม่ปานีด้วยนะคะ แม่จ๋าลูกเดินทางอยู่ เหลืออีกห้าสิบสี่กิโลค่ะ กระโทกอยู่แถวอ่อหนองสโหน่ค่ะ ตรงข้ามกัน แม่ปานีวันนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะคะ <coughs> นี่มาซาวเสียงมาซาวหากำลังใจนะเนี่ย เดินทางมาไกล มาเป็นกำลังใจขวัญบ้างนะ ใครอยากเป็นกำลังใจออนไลน์บอกได้เลยนะคะ จะได้แบบเอามาทำให้มันสวยๆทีเดียว เอามารวมกันหลายๆคนเราก็มีเงินค่าขนมแล้ว <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปานะคะ ในไลน์ว่าน่ารักแล้วไปเจอที่วัดหลวงน่ารักมากเลย ขอติดตามหน่อยพี่พร พี่พรพูดดี <coughs> ติดตามกลับได้ปะ เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูบ้าน ใช่ค่ะ พี่โน้ตใช่ค่ะ บ้านเอื้อโชคชัย มาเล่นดีร้องดีไงพี่จอย ขอบคุณนะคะ <coughs> รอเจอนะ ต่อโอเคเลยพี่สุ <coughs> จริงแหละ พอโดนแอร์แล้วเหมือนจะแบบ
ต้องก้มแอร์ลงหน่อย
เครือๆหน่อย
อ้าวด่าแม่พี่ทำไม
แบม แบม มาหาพี่ปะ ถึงไหนแล้วครับ เหลืออีกห้าสิบโลค่ะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ ซอใหญ่ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่มาถ่ายรูปกับขวัญนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาถ่ายรูปด้วยกัน <coughs> ขอบคุณค่ะ แม่ปานี เป็นกำลังใจลูกสาวเนาะวันนี้ ร้องเพลงเพราะขอบคุณนะคะ แถวเดียวกันเลยลูกสาวแต่ไม่เคยเจอจริงเหรอคะพี่โน้ต <coughs> สวัสดีค่ะพี่ต้อย พ่อค่ะ พ่อขวัญเป็นคนอ่างทองค่ะพี่ใหม่ฟ้า พ่อเป็นคนอ่างทองแต่ว่า ย้ายมาอยู่โคราช ไปงานที่รังสิตค่ะพี่ต้อย มาเป็นกำลังใจน้องไหม คนละร้อยสองร้อย ที่ใดมีเงินค่าขนมเนาะ <coughs> มาเที่ยวไหมพี่ต้อยอยู่ไหนอะ ว้าวขอบคุณนะคะแม่สวัสดีพี่วันค่ะ ขอบคุณแม่ปานีด้วยนะคะ นี่แหละมาไกลขวัญก็เนี่ยอาศัยหารางวัลเอาหารางวัลเอาไว้กินเอาเพราะว่าอยู่หลายวัน วันนี้ชัยนาทไปดูเล่นดีมากขอบคุณนะคะพี่ทีม อุ้ยมานะพี่ไม่เคยเจอจริงหรอว่าสักวันจะได้เจอมานะมีโอกาสเรามาเจอกันนะคะพี่วันด้วย แม่ปานีเหมือนกันแม่เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันคะ อืมขวัญขวัญเกิดที่โคราชนะแต่ว่าพ่อเป็นคนอ่างทองพ่อเป็นคนที่ไหนนะวิเศษเนาะ
เออ
พ่ออยู่วิเศษอะค่ะ
เอาวิเศษชัยชาญ
วิเศษชัยชาญขวัญพี่โอนค่ะขนมไปให้หนูสองร้อยนะอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ บี เอ็น เอ็กซ์ ไอ อ่านว่าอะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะ ไปค่ะพี่ยาย่าวันที่ยี่สิบหกบ้านพี่น้ำหนึ่งไปเจอกันนะด่านขุนทด ก็ยังยังมีอยู่นะคะญาติที่อ่างทองเนาะ
เยอะเออยังอยู่เยอะ
ขอบคุณพี่บัวแก้วค่ะยังยังมีอยู่ค่ะ
มีอยู่เยอะ
พี่เป็นมีวันนี้ของไปให้จริงดิหวายอดจอยไม่ได้เจอ ขอบคุณค่ะขนมโอนมาให้ขวัญด้วยนะคะ พี่เมียว พี่เหมียวโยนสลิปไปที่ ตอตอก็ได้หรือว่าพี่เหมียวเข้าไปในด้อมน้องก็ได้นะได้อยู่ในด้อมไหมคะ จะได้แบบรวมรางวัลแล้วก็เอามาทำทีเดียว คนละร้อยสองร้อยรวมกันหลายๆคนมันก็แบบได้ค่าขนมเนาะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ขอบคุณนะคะน้องจอย แม่โอนบัญชีเดิมห้าร้อยอู้ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ปานีด้วยนะคะเป็นกำลังใจลูกสาววันนี้ <coughs> มีค่ะไลฟ์สดบ้านบ้านแม่น้ำหนึ่งมีมีอยู่แล้วค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ ที่อยู่ในด้อมพิทักษ์สามนอว้าว ขอบคุณนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะ ขวัญใจมาแล้วแจวกันไม่เล่า อีตัวก้าวราวดาวร้ายมาแรง <coughs> ออกมาเปล่งสี ดูดีเปล่งแสงใครอย่ามาแกล้งแย่งเป็นนางโกงโอ้เพลงนี้แกไม่ได้ร้องเลย
อืม เพลงนี้เพลงอะไรวะ
เห็นพี่เขาพี่มาขวัญใจมาแล้วเออนี่ขึ้นได้ทำนองไอ้นี่ไง อะไรวะ
วัยรุ่นอะไรนั่นปะ
ตัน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 วอนวัยรุ่น
วอนวัยรุ่น
ขอบคุณค่ะแม่ปานีเดี๋ยวลูกเอาไปรวมทำรางวัลเนาะแม่เนาะ นายด้อมได้แล้วพันห้าแม่ให้มาอีกห้าร้อยเป็นสองพันแล้วเห็นไหม พี่พี่เมียวให้มาอีกสองร้อยเป็นสองพันสองว้า เหลืออีกประมาณห้าสิบค่ะสี่สิบกว่าโลแล้วมั้ง สี่สิบหกโลถึงค่ะ ขอบคุณพี่สุๆนะ พี่ชายค่ะให้พี่ชายขับรถมา ร้องคืนนี้เลยค่ะ ขวัญแกะเพลงใหม่มาไงวันนี้อยากร้องเพลงใหม่ร้องเข้าอ่ะ ว้ายขอบคุณค่ะพี่วานขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะพี่วันให้สามร้อยก็จะเป็น สองพันห้าแล้ว
ใช่
ว้า เราได้ขนมหมดไปค่าขนมไปกินแล้ว <coughs> จำมัมถูกใจไหมพี่จ้า ขวัญใจวันทา FC ไอโยกยายุยาวยวนยี โยกยายุยาวยวนยี
มีท่านต้องเล่านะ
จำมัมแบบนี้คืออีสาวขวัญใจ <coughs> ได้ปะ พรุ่งนี้ใครรับเชิญว้ายพี่เบน โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวนะคะวิรัตดาใช่ไหม ขอบคุณมงกุฎดอกไม้ด้วยนะคะ เพลงดังใหญ่แล้วเต็มตอตอเลย <laughs> เพลงไหนคะพี่ <coughs> ตอแลนำหน้าพี่เอ๋ย ตอแลไม่เคยแพ้ใคร
เกลียดตรงนี้แหละ
<coughs> และไม่เคยแพ้ใครสวยซึ้งอกตึงตรึงใจ อาสละสละตลักตึงถึงใจ <coughs> ให้เพลยจำไว้ขวัญจะละลายคงจะละลิงพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมลูก เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรดีคะแม่ <coughs> โคราชของแท้ พยายามอะไรนะพยายามล่อนยามเด้งดึกดัก นะได้ไหมไอ้ควันน่ารักสวยไปทุกสิ่ง ยังใหญ่บอกเลย หายังใหญ่บอกเลยชายหญิง ขวัญใจของจริง ยิงเมืองยาโม <coughs> ท่องตลอดอะ พอพอร้องจริงลืม อย่างเงี้ยท่องได้ นักร้องรับเชิญไงโอ้ รอชมเลยค่ะรอชมเลยค่ะพี่โน้ต <coughs> ตัวการ์ตูนน่ารักปะ อ้อมคิดถึงอ่ะสวัสดีนะคะพี่สุกัญญา FC จากเกาหลีว่า รอชมทางไลฟ์ขอบคุณนะคะพี่พี่นุชใช่ไหมพี่นุอะไรอ่ะ N U C N U C H อ่านว่า แปลด้วยครับขอขอสับแปลด้วยครับ <laughs> สวัสดีค่ะพี่สอน ไปงานค่ะพี่ไปงานบ้านบารมีค่ะวันนี้ที่นาวาติดลม เหนื่อยไหม <coughs> เอาตรงๆไหม ก็เล่นลิเกมันก็ต้องใช้ความคิดใช่ไหมล่ะจินตนาการแล้วก็ต้องใช้ความคิด เออมีสติด้วยแบบเวลาเล่นเวลาแบบรับมุกส่งมุกเวลาเราจะเล่นอะไรไปมันก็ต้องใช้ความคิดมันก็จะเหนื่อยไปแนวนั้น <coughs> แต่แล้วก็ที่เหนื่อยมากก็เหนื่อยนั่งรถเนี่ยทุกคน ใครบอกว่านั่งรถไม่เหนื่อยขวัญเถียงใจขาดเลย <laughs> นั่งรถเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะคะ สามร้อยโลสี่ร้อยโลอย่างเงี้ยนั่งรถมันเป็นอะไรที่แบบโอ้มันเมื่อยมันล้ามันเหนื่อย พี่นุชโอเคสวัสดีพี่นุชนะคะ พี่นุชรอดูเลยนะขอบคุณพี่เปรี้ยวด้วยนะคะกลุ่มปิดกี่บาท <coughs> พี่อ้อมกลุ่มปิดกี่บาทคะ เก้าเก้าป่ะเขาจำไม่ผิดอะ หลายกลุ่มปิดจัด โอ้ <laughs> คอนเห็นแล้วที่เอาเสียงไปใส่ ไอ้นั่นอะในตอตออะโอ้ยแบบ <laughs> เฮ้ยมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เก้าเก้าค่ะเก้าเก้านะ <coughs> เก้าเก้าเนาะพี่เหมียวเนาะ วันนี้ร้อยอ๋อวันนี้ร้อยหกเก้า <laughs> โอเคร้อยกว่าบาทจบ <laughs> เข้ามาเป็นกำลังใจกันได้นะคะแล้วก็ฝากพรุ่งนี้ด้วยอีกวันหนึ่งนาวาติดลม